โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight Stars และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่เราจะมาสอนกันนะครับสำหรับสายบวกหรือสายต่อสู้นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับการวางกลยุทธ์ยังไงที่มือใหม่ควรจะรู้โอเคเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเค Here we go โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในหน้าต่างของการจัดกระบวนทัพนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเลือกเป็นทางด้านของพลดาบนะครับ นักสู้ระยะประชิดของเรานั่นเองนะครับ การจัดกระบวนทัพเนี่ยควรจะจัดยังไงนะครับ ให้สูญเสียได้น้อยที่สุด หรือข้อดีข้อเสียเนี่ยควรจะจัดยังไงนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้จัดพลดาบนะครับ ให้เป็นแนวหน้ากระดานนะครับ แต่จัดให้เป็นแนวที่ห่างกันนั่นเองนะครับ ข้อดีเนี่ยก็คือนะครับจะขยายนะครับการโจมตีได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือขยายอาณาเขตนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนศัตรูบุกมาเนี่ยมันจะชอบพากันวิ่งมาแบบซ้ายขวาก็คือวิ่งออกมาด้านข้างไม่ได้ออกวิ่งออกมาตรงๆนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนต่อไปนะครับเราจะจัดทางด้านของพลหอกนะครับ อันนี้เนี่ยผมอาจจะเล่นไม่เหมือนกับทุกๆคนหรือช่องอื่นๆนะครับ คือผมเนี่ยจะจัดทางด้านเป็นกระบวนทัพ เอ่อหน้ากระดานแบบแถวชิดนั่นเองนะครับ ถอยออกมาเนี่ยจากพลหอกเอ้ยพลดาบโล่ออกมานิดหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วเราจะใช้พลธนูนะครับ ที่จัดแถวชิดคล้ายๆกันนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็มาอยู่ด้านหน้าของพลหอกนะครับผมนะ ข้อดีนะครับที่เราจัดอย่างนี้เนี่ย หนึ่งเลยครับ ศัตรูเนี่ยจะไม่เล็งทหารระยะประชิดนะครับเป็นฝ่ายแรกเลยนะ แต่พวกเขาจะเล็งทางด้านทหารระยะไกลของเราเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเนี่ยมีพลหอกนะครับใกล้ชิดกับ เหล่าพลธนูเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนั่นเองนะครับ เพราะหนึ่งเลย ก็คือนะครับพวกเขาจะได้วิ่งชาร์จและคอยสนับสนุนพลระยะไกลนั่นเองนะจ๊ะส่วนแนวเอ่อส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นแนวหน้าในการสู้กับศัตรูที่บุกเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของเครื่องยิงหินนั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับข้อเสียของการ ข้อเสียของเครื่องยิงหินเนี่ยมีหลักๆหนึ่งอย่างเลยคือนะครับ การยิงจังหวะแรกเนี่ยพวกเขาจะไม่ยิงไกลก็คือเป็นการยิงดักหน้านั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าควรจะวางไว้ไหนนะครับ ให้แนะนำนะครับเป็นหน้ากระดานนะครับแบบ ห่างๆกันหน่อยนะครับ แล้วก็มาวางกันตรงนี้ข้างๆกับพลหอกของเรานั่นเองนะจ๊ะส่วนนี้นะครับนี่คือ Star นะครับหรือ Star Lord นั่นเองนะครับเปรียบเสมือนแม่ทัพเปรียบเสมือนพวกคุณนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าควรจะจัดเขาไว้ไหนดีนะครับ ถ้าคุณเล่นสายระยะไกลนะครับ ควรจะเล่นประมาณหลังๆพลธนูนั่นเองนะครับ ถ้าเล่นระยะไกลนะ แต่ถ้าเล่นระยะประชิดนะครับ ถ้าคุณอยากจะเท่เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้ยืนข้างหลังพลดาบนั่นเองนะครับผมนะ ส่วน เอ่อ อืมอืม อือหือ เอ่อ อืม พวกนายก็อีกแล้วนะ อันนี้คือข้อเสียของเกมเลยนะครับ มันบั๊กเกี่ยวกับ เอ่อ แบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ อันนี้พูดจริงเลย ก็คือมันชนกันนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ลากมานี่ก่อนก่อนแล้วกันเนาะ พวกนายติดกันอีกแล้วทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ มันเป็นอะไรที่ ยุ่งยากมากเลยนะครับ เอ่อ สำหรับเครื่องยิงหินนะนะ ก็เอาง่ายๆนะครับ การที่เครื่องยิงหินเนี่ยยิงโดนทหารเราแล้วถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรแน่นอนครับ ไม่รับ damage แน่นอน แต่ข้อเสียเลยก็คือ มันจะทำให้แถวกระจายนั่นเองนะครับ หรือทำให้ทหารของเราเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศละทางนั่นเองนะครับ แล้วก็เลยต้องเสียเวลาในการจัดทัพใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็โอ้โหค่อนข้างเท่นะ ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ก็มายุ่งยากกับ เราเครื่องยิงหินอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ว่าพวกเขาจะไม่ชนกันอีกนะ อ่า ได้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาเช็คกันหน่อยนะครับ เราจัดแม่ทัพของเรากันก่อนแล้วกันเนาะ ก็เปรียบเสมือนนะครับ เป็นตัวพวกคุณเองนะครับ ตอนนี้ Star-Lord ก็ มาตรงนี้แล้วกัน อ่า อยู่กลางๆฝูงชนหน่อย ถึงพลดาบจะรับช่วงแรกที่มันค่อนข้างหนัก ก็เถอะนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยๆดูการจัดทัพของผมไปก็แล้วกันเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยจ้ะ โอเค โอเคครับ ผมว่าเราน่าจะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราสังเกตก่อนนะครับว่าพลหอกเนี่ยจะช่วยเราไหมนะครับ เมื่อเวลาศัตรูเนี่ยบุกเข้าใกล้ถึงระยะประชิดของพลธนูนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนพวกเขาจะสนอกสนใจนะครับกับ พลดาบของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราจัดทัพพลดาบเนี่ยห่างจากพลธนูเนี่ยพอสมควรเลยนะครับ มันเลยเลือกที่จะสนใจพลดาบก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครพลม้าเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็ พูดได้เลยว่านะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับพอถึงระยะเนี่ยเขาก็จะรีบวิ่งเข้าไปช่วยทันทีนั่นเองนะจ๊ะและตอนนี้เราก็ชนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองโอ้ยค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว บาดเจ็บโอเคครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามาดูผลงานของเรานะครับตามที่เราได้จัดกระบวนทัพเอาไว้นั่นเองนะครับเราบาดเจ็บแค่หนึ่งนายส่วนศัตรูเนี่ยก็เสียชีวิตมากกว่าบาดเจ็บนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอธิบายกันก่อนนะครับว่ามันดียังไงนั่นเองนะครับโอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการจัดทัพแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นทัพคร่าวๆนะครับที่ผมจัดเล่นตามปกติเลยนะครับถ้าผมเล่นแบบจัดทัพเลยนะหนึ่งเลยครับโอเคครับก็ตามที่น้องๆเห็นนะครับแถวแรกเนี่ยจะเป็นพลดาบนะครับทั้งดาบคู่เออทั้งดาบสองมือแล้วก็ดาบคู่ตามที่เกมได้แรนดอมมานั่นเองนะครับส่วนนะครับแถวที่สองเนี่ยแน่นอนครับจะเป็นแถวของพลธนูนะครับที่ตั้งเป็นแถวชิดนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ลืมบอกเลยนะครับว่าแถวของพลดาบเนี่ยผมตั้งเป็นแถวหน้ากระดานนะครับแต่จะห่างกันหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยข้อดีนะครับมีอย่างไรนะครับก็คือหนึ่งเลยครับด้วยความที่ว่าช่องเนี่ยมันกว้างขนาดนี้นะครับจึงทำให้พลธนูเนี่ยยิงรอดออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมนะถ้าหนึ่งเลยครับถ้าน้องๆเนี่ยทำเป็นแถวชิดหนึ่งเลยครับระบบของเกม Steel and Flesh เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถยิงผ่าน เอ็น พี ซี ได้นั่นเองนะครับผมนะรวมถึง player แล้วก็เหล่า เอ็น พี ซี มากมายนั่นเองนะครับผมนะที่ไม่สามารถยิงผ่านหลังเอ่อ เอ็น พี ซี ได้นะครับก็คือไม่สามารถยิงทะลุได้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ไม่รู้เอ่อไม่รู้ว่ามันเป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าหนึ่งเลยคือนะครับผมไม่สามารถยิงผ่านลูกน้องของผมได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวละครของผมนะที่ผมเคยใช้นะครับไม่รู้ว่าผมตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะถ้าน้องๆเป็นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่หนึ่งเลยครับคือผมเป็นนะครับผมนะผมไม่สามารถยิงผ่านลูกน้องได้นั่นเองนะครับด้วยความที่ว่าเนี่ยเออก็เอาใหม่นะครับก็คือด้วยความที่ว่าเนี่ยมันเป็นช่องแบบนี้นะครับจึงทำให้พลธนูเนี่ยยิงผ่านรูได้นั่นเองนะครับผมนะและก็ทำให้เหล่าพลดาบเนี่ยมีอาณาเขตนะครับหรือว่าการวางจัดทัพเนี่ยที่กว้างยิ่งขึ้นนะครับทำให้ดักทหารหรือดักศัตรูเนี่ยได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็แถวต่อไปครับนี่ก็คือแถวของพลหอกนะครับเพื่อน้องๆสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงจัดแบบนี้นะครับทำไมเอ้ยทำไมพี่ไม่เอาแบบพลหอกไปไว้ข้างๆหลังพลดาบล่ะพี่ก็หนึ่งเลยครับตามที่เราได้อธิบายไปเนี่ยศัตรูนะครับบางตัวเนี่ยเมื่อเราเนี่ยจัดทัพพลดาบระยะเอ่อประมาณนี้นะครับใกล้ๆกับพลธนูนะครับจึงทำให้ศัตรูเนี่ยแทนที่จะสนใจพลดาบนะครับแต่ ครึ่งหนึ่งของศัตรูเนี่ยจะเพ่งเล็งไปที่พลธนูแทนนั่นเองนะครับ ผมจึงได้เนี่ยทำการเอาพลหอกเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ก็เอาไม่ได้ไม่ได้ไว้ตลอดนะครับ เมื่อเวลาคับขันจริงๆเนี่ยโอเคครับ ก็เมื่อเวลาคับขันจริงๆเนี่ยผมก็จะขยับพลหอกเข้ามานะครับ ประมาณนี้ผมจะจัดเป็นแถวชิดนะครับ ไม่จัดเป็นแถวกว้างนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเหมือนที่เราพูดไปนะครับพลธนูเนี่ยจะยิงไม่ได้นั่นเองครับ ก็คือจะยิงได้แค่ด้านข้างนะครับ กับตอนที่มันชุลมุนนั่นเองนะครับผมนะ ข้อดีเนี่ยก็คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าน้องๆเล่นแนวจัดทัพนะครับ ข้อเสียของพลธนูเนี่ยหลักๆเลยคือ จะมีโอกาสนะครับที่พวกเขาจะเล็งศัตรูที่ใกล้ที่สุดพร้อมกันหนึ่งร้อยคน ผมพูดเลย พลธนูหนึ่งร้อยคนนะครับยิงตัวเดียวในสนามนั่นเองนะครับ พวกเขาเลือกที่จะเล็งใกล้กัน อย่างเช่นนะครับ เลนขวานะครับมีศัตรูโผล่มาตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ อ่า สมมติว่าหมอนี่เป็นศัตรูนะครับ ทางซีกขวานะครับ หรือแถวประมาณครึ่งหนึ่ง จะเลือกเล็งด้านขวา แต่ถ้ามีศัตรูฝั่งซ้ายที่ชิดกันเหมือนเหมือนกันนะครับ เอาสรุปก็คือนะครับ สมมติว่าวิ่งมาพร้อมๆกันทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็จะสุ่มนะครับ เลือกอย่างเลนละข้างเลยนะครับ ที่เขาจะยิงช่วยกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าให้ดีหน่อยเนี่ย ก็ทำให้พลหอกเนี่ย อ่ากระจายตัวกว้างๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะ เพื่อที่จะคุ้มกันพลหอก เอ้ย พลธนูได้กว้างยิ่งขึ้นนะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนพลม้าเนี่ยให้จัดทัพไว้ก่อนนะครับ ข้อดีของพลม้าเนี่ยก็คือเป็นเป้าเล็งหรือเป็นจุดล่อความจุด เอ่อ เป็นจุดดึงดูดนะครับ ที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นพล เอ้ย มันเคยมีแบบว่า อ่า มันมีพลม้าแบบเป็นทหารดาบนั่นเองนะครับ แต่ผมเอามาแค่พลหอกนะครับผมนะ หนึ่งเลยครับ เมื่อศัตรูบุกมาถึงใกล้ๆแนวระยะประชิด ผมแนะนำให้ปล่อยทหารม้าออกไปเลยนะครับ เพราะหนึ่งเลยครับ จะเป็นจุดดึงดูดให้กับพลธนูของฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นล่อความสนใจให้กับศัตรูระยะประชิดนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้นะครับพลธนูของเราเนี่ยมีโอกาสนะครับได้ยิงศัตรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่พวกมันเนี่ยไล่พลไล่ทหารม้าของเรานั่นเองนะจ๊ะ ก็ส่วนนะครับ ส่วนพล เออส่วนพลทหารนะครับเครื่องยิงหินเนี่ย แนะนำนะครับก็อย่าไว้ไกลจนเกินไปนะครับ ผมแนะนำเนี่ยถ้าให้ดีนะ ผมให้แนะนำเนี่ยมาไว้ชิดๆกับหลังของพลธนูเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดต้นคลิปไปนะครับ จังหวะแรกของพลของเครื่องยิงหินเนี่ยเขาเลือกที่จะยิงดักหน้าแทนที่จะยิงโดนจังๆก่อน แต่ก็เป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่จะยิงโดนหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่นะ ถ้าผมประสบการณ์ที่ผมเคยโดนยิงมานะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งโดนจังๆเลยนะครับ ไม่โดนดักหน้านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ การจัดทัพสู้กับทหารระยะประชิดนั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นสลับเอ่อพลทหารแรงสูงๆนะ อันนี้ขอวงเล็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับทหารแรงสูงๆนะครับ ส่วนชาวบ้านเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็พูดได้ว่าชาวบ้านเนี่ย ตัวละครของเขาเลือดค่อนข้างน้อย แล้วมันบางนั่นเองนะจ๊ะ ก็ทีนี้นะครับเป็น formation สำหรับสู้กับทหารม้านั่นเองนะครับ โอเค ผมขออนุญาตจัดทัพสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่คือ formation สู้กับทหารม้าของผมนั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับ ผมจะมาอธิบายนะครับสำหรับ formation สู้กับพลทหารม้านะครับผมนะ ทางที่น้องๆสังเกตนะครับ แถวที่หนึ่งที่ผมจัดเนี่ย จะเป็นพลหอกนะครับ แล้วตั้งเป็นกระดานแถวชิดนะครับ ข้อดีนะครับ อันนี้เผื่อน้องๆบางคนยังไม่รู้นะ สำหรับพลหอกเนี่ย เราสามารถต่อกรกับพลทหารม้าได้ง่ายมากๆนะครับ หนึ่งเลยครับ เวลาเราเล่นเป็นพลทหารม้าแล้วถือหอกวิ่งชาร์จมาใส่ศัตรูเนี่ย แน่นอนครับ มันทำ damage ได้สูงมากๆ แต่ทางกลับกันครับ ถ้าคุณไม่มีม้า แต่คุณมีหอกสองมือ อย่างหอกยาวอย่างที่ เอ็น พี ซี ถืออยู่เนี่ย แล้วถ้าคุณจับจังหวะในการแทงสวนกลับไปเนี่ย ผมพูดเลยครับ damage เนี่ยสูงเหมือนกับการที่คุณขี่หลังม้าเลย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งครับ ก็คือการจับจังหวะในการแทงหน่อยนะครับผมนะ หนึ่งเลยครับ ถ้าคุณแทงมา เอ้ย ถ้าคุณไม่สามารถแทง คนได้ ผมแนะนำให้แทงม้าครับ แน่นอนครับ การแทงม้าเนี่ย damage มันก็สูงมากเช่นกัน เออผมแทงม้าเนี่ย ผมหมายถึงการใช้หอกแทงม้านะครับ ไม่ใช่แทงม้าอย่างที่ว่านะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ <laughs> ไปไม่เป็นเลยกู โอเคครับ ข้อดีเนี่ย เรา เอ็น พี ซี นี่ครับ มันจะมีการตีล่วงหน้านะครับ ก็คือต่อให้แถวแรกพลาดนะครับ แถวที่สองหรือแถวที่สามเนี่ยก็สามารถช่วยได้นั่นเองนะครับ ให้มันชิดหน่อยเพราะหนึ่งเลยครับ เราอยากให้ศัตรูเนี่ยออกกันมาทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้พลดาบโล่ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยสนับสนุนนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นแถวที่สองนะครับของพลดาบโล่นั่นเองนะครับ ส่วนแถวต่อไปนะครับจะเป็นแถวของพลทหารม้านั่นเองนะครับผมนะในจังหวะที่ศัตรูเนี่ยเข้ามาใกล้แถวของเรานะครับ ให้ทำการนะครับรีบปล่อยเหล่าทหารม้าออกไปเลยนะครับ แนะนำนะครับให้ปล่อยทหารม้าหอกกับดาบหอกออกไปเอ๊ะกับดาบโล่ออกไปนะครับ ก็คือจะเป็นการดึงดูดความสนใจนั่นเองครับ แล้วก็มาดูแถวสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับ นี่คือแถวของพลธนูนะครับ ที่เราได้จัดแถวใหม่ให้เป็นแถวหน้ากระดานเช่นเคยนะครับ แต่ปล่อยให้เป็นระยะที่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับหนึ่งเลยครับ เวลาที่พลธนูเนี่ยของเราเนี่ยโดนโจมตีหนึ่ง หนึ่งตัวแล้วเสียชีวิตไป ตัวที่เหลือนะครับก็จะสามารถช่วยกันได้นั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ เวลาเราเล่นกลยุทธ์แบบนี้เนี่ย ทหารพลธนูของเราเนี่ยจะเล็งศัตรูตัวใดตัวหนึ่งให้ตายก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับพลม้าที่กำลังสู้กับทหารเราอยู่ข้างหน้า แต่ม้าอีกตัวนะครับกำลังตีทหารเราอยู่นะครับ นั่นแหละครับมันเลือกที่จะตีตัวข้างหน้าให้หมดก่อนนั่นเองนะครับผมนะแล้วค่อยมาสนใจกับตัวที่มันกำลังตีอยู่นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ พลเครื่องยิงหินของเราเนี่ยก็เลือกที่จะช่วยเรานั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นอะไรที่ช่วยกันเร็วขึ้นนะครับ คือช่วยยิงพลทหารม้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อธิบายไปเนี่ยน้องๆอาจจะงงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราใช้กลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยไปเล่นกันจริงๆจังๆกันเลยดีกว่า โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพราะอีกไม่นานนี้ช่องของเราเนี่ยจะแตะ สองพัน ซับในไม่ช้านั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณ ถ้าพวกคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แต่ถ้ารักช่องนี้จริงๆนะครับ ก็กด Subscribe เพื่อเป็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะจ๊ะ บอกเลยนะครับว่าผมรักทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่องนี้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ไปดูกันเลยดีกว่าว่ากลยุทธ์เหล่านี้จะใช้ได้หรือเปล่า โอเค Here we go Yo ออกมาแสบตา Let's go bro.